กลัวไม่เชื่อนะคะ แอมไมค์สายแจ็คแอมตู้นี้นะคะ ก็เสียบไมค์ได้นี่ลอง test แค่ไมค์นะ ยังไม่ได้เสียบกีตาร์แล้วเดี๋ยวพอเสียบกีตาร์เดี๋ยวก็จะ test ไปพร้อมๆกันเลย ฮัลโหลฮัลโหล นี่คือเสียงที่พูดไปพร้อมกัน เดี๋ยวจะลองเลิกพูดดูนะ กีตาร์ตัวที่ test วันนี้คือ Squier Bullet ทรง Tele แอมแบรนด์ Gilbert นะคะ มีช่องเสียบไมค์ Input 1 แล้วก็เสียงแตก เสียง clean เสียบ phone เสียบมิกเซอร์ สายออกได้นะคะ แล้วก็ของไมค์ก็มี volume ของไมค์โดยเฉพาะเลย พี่บูมเสียงแตกแล้ว กดปุ๊บแตกปั๊บอุ้ย